อยู่กับเว็บไซต์ RIRMACH ครับแม่เลยจะบอกท่านผู้ชมว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ จะบอกว่าในส่วนตรงนี้นะครับสามารถ เป็นเว็บไซต์ ReMax VIP ได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับขอบอกก่อนนะว่าฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ นี่นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไง wallet นะครับ wallet ก็คือในการฝากเงินแล้วไอ้เพื่อมาฝากท่านผู้ชมก่อนว่าการลงทุนนี่คนเสี่ยงสูงใครที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนอะไรนะครับผม ก็โอเคนะครับ แต่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ withdraw นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถใส่ชื่อเราแล้วก็ชื่อธนาคารนะ bank name แล้วก็ account number อะไรต่างๆออกมานี่นะสามารถลองดูได้แต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของ withdraw withdraw คือยังไง withdraw คือการถอนนี่ถอนเงินได้ตลอด24ชั่วโมงขั้นต่ำ100บาท ก็นี่ครับผมมีอยู่ที่10บาทและตอนนี้นะครับสมัครครั้งแรกก็ได้แล้ว10บาท6โมงเลย และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทีม ทีมของเราจะมีระดับหนึ่งนะ เพราะจะเป็นรายได้อะไรต่างๆอะไรกันที่แล้วก็มีระดับสองด้วยแล้วก็มีระดับสามต่างๆประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับ ก็เนี่ย แต่ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ได้ปรึกษาทาง Telegram VRVIRMA ทีนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์การแบ่งปันนะครับ ก็นี่นะครับน่าสามารถส่งเชิญเพื่อนได้นะครับพักรอตรงนี้เลย แค่นี้จบภาพนะครับ ก็โอเค แต่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะมี VIP นั่นนะครับ 10ครั้งต่อวัน จะได้กำไรที่ 10%อันนี้ 300ขั้นต่ำระยะปัญญา3 90วัน ปริมาณก็อยู่ที่90วันกันในสำหรับในส่วนของ VIP เลยตรงทีนะ และก็จะเป็น VIP 2 VIP 2เป็นยังไงผมก็จะบอกท่านผู้ชมแล้วกันนะในส่วนของตรงนี้ ก็จะมีตั้งแต่ 10ครั้งต่อวัน และอัตราส่วนกำไรอยู่ที่ตรงนี้ แล้วขั้นต่ำในการเช่าก็อยู่ที่600รู้สึก600นะ600แล้วก็ระยะประมาณ90วันนะครับผมนะ นายจีนะนี่นายจีน แล้วก็ปริมาณจะ90วันสำหรับ VIP 2นะ VIP 2ก็คือ VIP 2มาแล้วนะครับที่เพื่อปลดล็อกแต่เรายังไม่มีนี่นะต้องทำการเติมเงินก่อนนะครับก็ฝากไปแล้วก็เติมเงิน อะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่เราจะเติมใช่ไหมก็จะอยู่ที่นั่นเราหมด ผมจะทำการนะ สักประมาณ500 5,000นาที มันจะขึ้นแบบนี้มาให้เรา มีเราจะสแกนแบบนี้นะครับนะแต่เราก็ต้องทำการเติมไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นการสแกน QR code นะครับผมนะประมาณนี้ นะ ก็โอเคนะครับผม เรามาดูส่วนของ VP3 VP3 โอ้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ1,000นะพันต่ำนะอัตราส่วนกำไรอยู่ที่14.00%ระยะสัญญาอยู่ที่ประมาณ90วันปริมาณมันอยู่ที่90วันในตาเรียบร้อยเหมือนกันนะครับปริมาณครั้งต่อวัน90นะครับ ไอ้ลองตรงนี้ BP รับสแตมป์ แล้ว VP รับฟรีรับฟรีเป็นยังไงบ้างเหรอก็ในส่วนของตรงนี้นะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับนี่ เริ่มต้นที่5,000ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณถึง ครั้งต่อวัน 16% สำหรับอัตราส่วนกำไรแต่ตรงนี้ก็จะเป็นใน90วันอันนี้ปริมาณวันนะครับเพราะ90วันเหมือนกัน ก็สามารถลองดูได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น VP5 VP5 นะครับผมนะก็ นี่ครับ ก็ปริมาณฮาวต่อวันก็คือ ใช้10,000ขั้นต่ำในการเช่าแต่ปริมาณที่โนอยู่ที่90แต่ตรงนี้ก็เป็น 18% ในการตาส่วนกำไรแต่ 90% และค่าสัญญาและวันแต่ VP6 ก็ได้เป็น5ปริมาณขั้นต่อวันอัตราส่วนอยู่ที่ 20.00% อัตราการขั้นต่ำที่50,000นะครับ ระยะสัญญาอยู่ที่90วันนั้นก็90วันการสลับ BP6 ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็อะไรนะครับเป็น VIP 6นะครับมา VIP 7นะครับ VIP 7ก็อยู่ที่ประมาณ5ครั้งต่อวันระยะโอ้25%นะครับอัตราส่วนในการกำไรเล็กขั้นต่ำในการเช่าอยู่ที่10,000นะครับ10,000ด้วย100,000หรือเปล่าไม่รู้ประมาณนั้นเลยนะ แฟนนะแล้วสัญญาณที่90วันปริมาณก็90วันในการสลับ VX Pre 7นะ7ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับก็ IBPP ตัวนี้ ก็จะเป็นกำไรอะไรต่างๆประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ยอันนี้คนปลดล็อก VP 7เลยเหรอโอ้ดูสิตรงนี้นะ เนี่ยก็ EB 2ก็สำเร็จอันชิ้นในเขาลงไปโอ้โหแต่ผมบอกก่อนนะการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ก็ให้ที่ลงทุนบนสายดีก็ให้ที่เราสมัครไปเราได้ที่10 บาทเห็นไหมเราได้มาฟรีๆแล้ว ก็ในส่วนของนี้ก็จะเป็นแชททางเทเลแกรมนะเพื่อสามารถกดเข้าไปติดต่อได้นะครับอันนี้ก็จะมีอะไรบ้างงานการเช่า จะไม่มีในการเช่านะครับแล้วก็ไอ้ฟอร์มนี้ก็จะมีการแบ่งปันจำนวนถ้าพอเงินก็ใส่ชื่อเช่นแบบ หุ่นนะ CRCI นะ CPT อันนี้เอาว่าปลดเลิกธนาคารเลยตามแต่ว่าบัญชีหัวไปแค่นี้เลยนั้นประคำตับไม่จะหมด อันก็นั้นสตอร์ทได้ไปแล้วเลยมั้งอันนี้ผมบอกไม่รู้นะก็จะเป็นระบบมีแบบ USDT อะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการว่าเนี่ยการติดต่อทางเทเลแกรมอะไรประมาณนี้ครับลองมาดูได้นะครับก็จะเลยนะฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเจอไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมบอกมีได้มาครับฝากเบอร์ครับสำหรับ VIP นะครับนี่ VRIMASTH VIP นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอไม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสำหรับช่องที่ AFVPT นะครับจะให้เอาไปทำในอื่นก่อนนั่นแหละนะครับคือการก๊อปนะครับผม นะครับก็โอเคครับฝาก